สิ่งที่ได้จากการอบรมในครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าได้สาระดีๆ มากมายที่ทางผู้จัดเองนะครับ ได้เชิญวิทยากรนะครับ ซึ่งมีชื่อเสียงจะทำให้เราได้รู้จักของการเปลี่ยนแปลงมุมของความคิด หรือว่าวิธีการหรือแนวคิดต่างๆ ที่จะทำให้เราเนี่ยได้นำไปปรับใช้ประโยชน์ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ Power of Confidence เนี่ยนะครับคือเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยมีอยู่ในตัวเอง เพียงแต่ว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่กล้าที่จะแสดงออกนะครับ เนื่องจากว่าความกลัวบางสิ่งบางอย่างที่ได้มาขวางกั้นเราอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในโครงการอบรมครั้งนี้เนี่ยทำให้เราได้รู้สึกว่าการที่เราจะผ่านหรือก้าวอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับเราต้องมีความกล้านะครับ กล้าที่จะคิด กล้าที่จะก้าวเส้นของความกลัวออกไปนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับทำให้เราได้รู้ในเรื่องของการเป็นผู้ฝึกหรือว่าโคชชิ่งนะครับในตัวบุคคลบุคลากร ซึ่งจะสามารถนำเอาไปพัฒนาทีมงาน พัฒนาบุคลากรในองค์กรให้ก้าวสู่ความเป็นเลิศในองค์กรนะครับ และในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทีมงานทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งนี้รวมถึงนะครับท่านผู้บริหารของ The Mall Group นะครับที่เล็งเห็นความสำคัญ ได้ส่งทีมงานออกมาได้เข้าอบรมในครั้งนี้ด้วยขอบคุณมากครับ